အရေးဂူမတ်ကကိုညဖိုကတိကိုကာတဲ့တဘလတော့မဟုတ်ချိုကလေးထော်လေဟောယူယောက်ပါကဲဒဘွေကိုဒီကိုကာစီဘလူးတလက်တကျော်ပါလေတဟေကြီးပါလေတကဆော့တားပက်တီနော်ပါနေလားတကဆော့တကအင်းနယထီတကွေတခိုင်းတဲ့ဘလူးတော်လီနော်ခီစော်လီတတယ်လောဘာပါဒမေမတာကလည်းနဲ့ဒဘွေချုံလာနေမထီရူပါလားအကွာထီရူကော့ဆဲတောက်ဖို့မူရုကစီညာလားအဝေရမေမတာကလည်းနော် อาเวดาเมยเวดาสอสอเกเมเบอร์บล็อกรูเถกัเล้วปาติลิสกับป้าเกเวดามานบคีรีภูวดนสอสอบัญชีรายชื่อพักประชาชนเนาะสัดส่วนชติพัน์เมกันยอดผูดกภาษาคืออาเอเวดาตอกคุณดูา သူမအမာမူတာတဘလောရနပကတိအထဘဘို့ယူကနော်ဖဲလာတာဂျီဘေတာအုပ်ကိုလောဘလော့ဒေါ်ပူနေအဝဲကစသတ်စီကွာတာမဲတမဲပါဂျီဘေတာဂေတာကလိုပတိတော့တာဂေတာကလိုလောခြောတာတလကလူဒူးစစ်မှလာအိုးလကော့ချတက်ပူကောကညောဖောအမတာဖိုစင်ညာဘတ်လာဘတ်ထွေးဘတ်ကအဝေရမူတာဥဘတာလေတာဂေတကပါနေဒေါ်သဘသဘနပကတိအဝေဒါ ชิกะญอมะมะชิกะขดซื่อขดหนอชิกะขดเสดผ้าเลบว่าซูเวดอแล้วก่อลาวาตาอัลเล่ดิดอเล่พอคุดอเวซูเวอาเวดะตะมอเวบาอาเวดะซอเวดะเนท้ายเดชิกะวิบลอดะกลัตติเดชิกะขดตะบิเลอะเมกญอตาคุดะซออัลเล่เลอาวราดิไซทอเวดานี่หลอ ท้อบ้เนี่เมื่อกันอตตะุตาสุพละเว้ดาเพ้ออพูดบลอล่าเอาไว้เมืวอวันศศอบากันยอตะกาละอามีเลอมนุคีริภูวันโดเนี่หรอตลอดช่วดีแลเนี่ยเตปียดบุเวแต่เจ็บปูบ้าค่าละเอาไว้โพสเวดาตากุยใครดูป็ลรอเวดาปดูเนาะดูเป็ลรอเวก็จ้าอะเป็ดูตัเบตาปราสิผแล้วตลาแต่ที่คือบานเออ กูเอะรอไม่ได้แล้วเพจมานพคีรีภูวดลอ่าเพจลออีหน่อยเยอะแต่แล่ปอถวยบ้าดีเจ๋บบาท้องคอยอ่กับบ้านแล่ปอถวยเอาเวเมียเกย์่อคนน่าต่างเลยคิดขอดอกเลยมีชื่อเจ๋รอหนอเอาคนหน้าตาเลยเอาเวดูเปลนรอเวด้หนี้อุดตับาบยูเนี่ยกูเอเวด้เอาคุดตอดีอีน่ะเออดูเวยหนอแต่เวด้การเปลี่ยนวิธีการของรับงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ าการเปลี่ยนวิธีการของรับงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของอปทอ,อปอทอด่าดิหลอองค์กรปกครองส่วนท้องท้องถิ่นเนาสูแมยากกวแวทที่ให้ท้องถิ่นทำงบประมาณผ่านผู้ว่าวิธีการนี้มันถอยหลังลงคลองเปิดโอกาสทุจริตคอร์รัปชันขัดหลักการ จอํำหน้านกกันหนักวะปบบ้าปาก็เพิเริภาษาเซลีนอดอกเว้กันยอผูู้โอ้เลกอลาแล้วก็เจ้าเอาไวได้มานบคีรีผูวัดูดกรกตโเนตาเลยบอก่แคลค่ชีรอตาละอับบาบัตตาชอตนี่าษาศิาะแต่โลุเซลลบบก็จอบเตฟผู้บามานพคิรีผูวัดนเกลสกตะตแอบทบบเลตาอูผู้อ่ะคนน้น ตากระตุยไม่เตลูกก็ยอกลอนเลยเตวดาตาชอแต่เลเกตาเคยทอกลุจีลยตาแหลทอดาทอตาปฏีทอเสตยาติรพันิได้ดอเงินอุดหนุนเลยประตูกระบะเฮลโลเวชูบลอดด้วยกระบะเฮลโลเวดาท้องถิ่นอปทอุปกรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอเมมดาดูหรอตาคุทอดซอทอกรุกระโลออเมวดาอบตเทศบาลอบจอเนาะ ฮกอวสิทธิภาพลยปอรปราลอซาดอกปฏิทกกลัเราพรเจิทธิภาพสูบดน่ลาปุกยเนมาเวด้าซสสเพลาพ้าเอาน่ไม่ชอตะเลดีอินเน่แต่เวด้าเฮกเวตาขวตายาเหรกหนั่ปฏิทโดอกเคทอเกปตอตุพีกรียโคนนี่หรอเนาะตลกตสุดตากะมอเปกอรไม่ให้นาที่กอเ เมรไหร่ในนาดะโอเคเลนฮอกก็วอเนนัดุนิปะนิหลอคุณนับกว่าละแกนายกอบต.นายกเทศบาล15ไปกระเตมมาดีเนเนาะดอเมตติวินี่เนี่ยเทวดาต้ํามาตะไข่เนมีเวณตะกูกระดากันหลอคีดอนะก็ลอเตเทวดาสู้ตู่กลัวปูนี่หลออาคมโยตะลบกว่าสู้เวลือญาลคีลบเลลีโอ้ดอตาฮีตาโซตะกมอ นีเกี่เฮอารเวดากอริขุตาสูตะกมอโดตะกาดิบาเมต้าเฮกิเวดาตาขเวตายากอโหระตาขเวตายาเลาะขอรับชันอสินพระอกอการทุจริตคอรับชันอกอนี่หรอเนาะบัมตาดิหรออาเมต้าอโขโหเวดาตาอโกรดิออกกบะอัลลอห์เปล่าเลอะอะรีดูสินพระเฮตาโดริโซ กอรูอะเนรวยปกก่อนนายกเล็ก15เนาะนายกอบต.นายกเทศบาลเทศมูลตรี15เอาไว้แหละอ้อเราสาวน่ะกอรีคูรเคยทอเจียกะกวยคิชิเมดเมวากะกวยตะยาแล้วกอฮาเกมาเลท่อเลท่อตาปัวบาดปัวดุโซโดกอมอตะกาเวลากอกอรีคูรนอมาเมบาเรเวหีนะคลีหีนะอะเนาะปัวลาตะบรเจบรบาเร เอาเวทบาทนี่โอเคก่อเรคโคเมจจีจะกะมาเปอร์เซ็นต์เท่นี่เนาะเฮ้อย่าเนาะเจฟเฟอร์สันอย่าเปอร์เซ็นต์เจอีกกั้วกั้วกี่ชิหลอดเตะบัดสิเอาแห่ตันล็อตเปื้อต่อเลยเนาะหลอกกัวตับเปื้อตับปราหลอกจ่าสาอบตเปื้อเบลเล่กอรี่ตะบิอะปุโออะต่อเปื้อก็ยาเลยนับตัวเนาะคิดมีตมิปุหาละอปมุบัตตะติพะลปโด ลบปราตาละเมเนรุ้มเมฆอเมผลาเมกเมออโลกาอาศัย a t t a ูเดผัวหน่อกรียกคนที่หนึ่ยวิเจมลากยานกัลอตุ้กันลเนั่งดูประตัวปุเนยเยชินเม่กูดีจาเยชิเพื่เนบาดจ็ล้วตัวละบาเอาเว้มนุษย์รีผัวโดนที่เวด้าละอเมตาโอโหรตาออกะบลิกระบลาลอกเกอเกเวลลอกกีเดเมฆขานก็เลสุญญาบาเมตาเรตากเล เจี๊ยกลุดเจี๊ยรคาเลยสื่อกดาษแกลอคิดสุดตาหลอกกับเตอ๋อปู่นเนี่ยหรอวันนี้แต่ที่คือบ้าหลอกชอราตาพรรคประชาชนพีเพิร์สอพาร์แต่ที่คือบ้าดอกอักษรเล่เท่า,ทากับตัวดาวดอรโพสเวด้เนี่ยเมื่อเวลาสอสอ,สอ,สอ,สอมนุษย์คีรีภูวะโดนเนี่ยหรอเด็กสู้ไม่ยาเกเวยก็โดนไว้ขาดหลักการการกระจายอำนาจ ก็มาเวลาตาเลอบ้าขาวเลยตาเปิดตาปลาเลอะบัตที่บอกวพาภาาเนาะอาไว้ในลอตีหลักคุณธรรมจริยธรรมเนาะตัวู้่าหลอมาเวบ้าขาเลยตาไม่มาใส่นั่นี่งตเปิดตาเปลไาเว้เนี่ยตากระบืิกับลักอู้ทอเลคนหน้าเล่าหอกกวัปูเลดูดวัวปูเลกระรัวปูดอกเล่ากอรีปูอาคนด้วยกันเต้ ก็ริคุอุดตาโจตากมอดดูดดเธอเบล็อกเฮโลนาเออนี่ตอลาปูกุไปที่บ้านเนาะโตระโบตากตีข่าวแทีตาเเวลาทีตมเมพนเพือเลเซียจูเลสินผ่านเนี่ยขีก็ล้อในวัปให้เวลตะกันลอเะเมื่อปเตตืเลือกเก่ท่อตือเลืกว่ารละถือทาเจียร้อเนยเจียขีกลอบว่ให้นาตกันลอนาำมาคอรอในวันตาตกันลอ เดี๋ยวไปที่เลืตาอักเก็หรือเก็บโกแเ้วดูปุตวัวูเลทีซื้อจะเตะซื้ออะออกว่าจีถุงซื้อออกอโจดุงอะคนในปมานะแพ้เลื้ตาตะกอล่อเลือดก็เฮ็บไงปะปะละอะพ่อตั้มาเนี่ยก็บังงาวเวลาตาบุตตาเลยสปวยวปยตาออตาอป่ยแค่ละก็จีปะเวลาป่วยเน้อเวลตะกอล้อเนี่ยปะจะบังมาตะโน้มมีวะเอาไว้เนี่คอร์รัปชันเลอ အဝေရာကကိကဒါကဝါလော်ခီယာပိုချနေခေါ်တဲ့။ဝီထောတာလေဖူဝါလေကော်ရီခိုဒီစောလားအချိုလေညာလေကော်ဝီတာလေ CEO အပါတော်ဖူဝါ CEO အပါတော်နေ။ကော်ရီခို CEO တတ်ဆိုတတ်ကောမော်ဒူလာကြည့်ဘူးနေ။တန်အောကမ်ပလီအောကပလတ်ပိုချေလေ ठी ပွားပုံနေ။ဂေါ်မူဂေါ်ပါကဲထောဗျာသာ။တမ်မာဟောအာအော်တိုနောမတ်တန်နေဒီစောလားအခရနေဝါသုတ်ဗာနေလော။လေတာနောနေခေါ်တဲ့နေနော်။ပက်ဆစ်ဘလူးတော်ဟေဂီဘာဝဒါ สอสมานุคิรีภูวโดนลเอาเว็บอุดต้าดูต้ากูเลิกแชทเธเลิกังยภูเขาสะกูเอาระวัดโพสต์เราได้ละเฟซบุ๊กเพื่ที่เราได้ละฮอกคุดดอตเบญนี่แ้วเนาะโอเคตามดูดมาละคุคุสุตามันเนพอเตอร์มีตาเชอร์กูเราตาวอยู่จออปากแก